อ่าครับผม สวัสดีครับ อยู่ผมเช่นเคยช่องเล่นเกมกันนะครับผม วันนี้เราจะมาสุ่มกาชาอีกแล้วครับผม หลังจากที่วันนั้นได้แปนแดงไปก็ยังไม่ได้ทำหาอะไรเลย วันนี้เราจะมีสุ่มวิญญาณสามรอบ สมุดทักษะสามรอบ แล้วก็วัตถุดิบมังกรหนึ่งรอบนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลุ้น อันนี้มันการันตีอยู่แล้ว การันตีสัตว์วิญญาณ สองตัว ก็เดี๋ยวจะเอาไปผสมอีกด้วย อันนี้ผมไม่รู้จะแลกไปทำอะไร เดี๋ยวค่อยว่ากันนะกัน อืม เดี๋ยว ขอ เดี๋ยวเรามาลุ้นอันนี้กันด้วยนะครับ เดี๋ยว ขอแม็กไปเลยแล้วกันเนาะ อ่ะแม็กแล้ว อันนี้ก็แม็ก เรามาลุ้นกล่องแดงด้วย อ่ะโอเค อันนี้เอาไว้ที่หลัง เดี๋ยวเราไป ไปไหนดี ที่เดิมตำนานหุบเขาแปะก๊วย แต่ตอนนี้ แต่วันนี้เราจะไปตรง ตรงไหนดีวะ อาจจะลองไปเดินเดินไปดูว่ากันตรงไหนสงบสงบเราจะไปเปิดตรงนั้น หลังจากที่โดนโยนวอลไปอาทิตย์หนึ่งนี่ตัวไม่กระเตื้องนะครับผม นี่ หกหลุม วันละเก้าหลุม วันไหนตายไม่ถึงเก้าหลุมนี่นอนไม่หลับ อ่าเราไปตรงไหนดีวะ ตรงนั้นไหม เออไปตรงนู้นดีกว่า ไปยังไงวะเนี่ย อ่า ยอดเขานี้ที่เคยขึ้นมาเก็บเควสคำขอเนี่ย โอเค ปึ๊บเดี๋ยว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 ตกตกตก โอเค ตรงนี้แหละวิวสวย หันหลังให้ภูเขา มา เรามาเริ่มสุ่มกันเลย อันแรกเหมือนเดิมครับผม เสียเงินก่อน เสียเงินเปิดดวงก่อน อืด ตึม ไม่เป็นไร ทำใจไว้แล้ว เปิดไม่เคยได้หรอก ไม่เคย ไม่เคยออกของ ไม่เคยออกสีทองให้ผมสักอันเลย ไม่ใช่อยู่แล้ว บึ้ม นี่ โอเค มา เข้าสู่โลกความเป็นจริงกัน เอา วัตถุดิบมังกรก่อนสองครั้ง แล้วค่อยไป skill เนาะ ขอเหอะขอ เอออันนี้อันนี้มันต้องลุ้นแปนแดงเนาะไม่เป็นไร เปิดเผาดวงไป อ่าที่วางในกระเป๋าไม่พอเวนละ อะไรวะเนี่ย อ่า นะ ไม่อยากขายเลย สี่สิบสี่ อืม ขายแม่งมา น่าจะพออยู่ ลงทุนขายของออกขนาดนี้ก็ ทองมาหน่อยนะทองทอง ไม่เงียบกิ๊บ อ่าได้ครั้งหนึ่งเผื่อโชคมันอาจจะมีครั้งเดียวก็ได้ สุ่มสิบครั้งไม่ออกออกครั้งหนึ่งลั่นเลยนะนั่น ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเอาไปรวมเอา เรามาสุ่มคัมภีร์ skill สลับกันไหม สลับกันดีกว่า เอาคัมภีร์ skill ก่อน ตึ๊ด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 อืมเขียวปีเลย มันอาจจะมาออกตรงนี้ก็ได้ มา เฮ้ยเดี๋ยวผมลืมเปลี่ยนไอ้นี่ ว่าอยู่ อืมมันก็เขียวทั้งปีแบบนี้ แป๊บนึงแป๊บนึง ลืมเปลี่ยนเทค นี่ เอาสี่สี่ เพิ่มโอกาส drop ห้าสิบเก้าเพิ่ม drop โชคดียี่สิบเจ็ด นี่เผื่อไม่รู้ไม่รู้ว่ามันช่วยไหมนะ มันช่วยเกี่ยวกับการเปิดกล่องหรือเปล่าไม่รู้นะ มาสองครั้ง จัดไป ตึม ตึมมาเขียวเหมือนเดิม ว่ากดแม่งไปเลยดีกว่า ไม่ใช่เลยหรอกขี้เกียจกดไปสลับเอา อืมเขียวครับผม ว่าดวงผมจะมาทางรวมแล้วหรือมั้งหรือไม่ก็การันตีอ่ะกดอีกสองครั้ง ตึ้ม อีกครั้งหนึ่ง มาเถอะ อย่าให้ต้องไปรวมถึงจะได้เลย ตึ้มนั่นไง สายเขียว อันนี้ได้ กดไล่ดวงไปก่อนครั้งหนึ่งเพราะว่ามันมีเศษหนึ่ง ไม่มา โอ้โห มาเถอะ มาเถอะ โอ้โห อืม เปลี่ยนที่ไหม ไปลูกนู้นดีกว่านะ นี่ตรงนี้ดีกว่า นั่งเปิดเลยนะ <laughs> สิบครั้งสุดท้ายนั่งสมาธิแม่งเลย เอาไม่เข้าแผน มา ครั้งสุดท้าย หนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวนะอัญเชิญได้สิบสองครั้งสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดใช่ไหมเออช่างมันเถอะ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นเนี่ยดวง เขียวอ่ะอีกสองครั้ง มาเถอะ มาเถอะ อือหือ เก็บ เก็บกี่วันนะสามสี่วันอือหือไม่ได้หาอะไรเลยครับ ผมว่านะ อืม มีศิลาปีศาจที่สำเร็จ รวมเลย ดอกโชคดีไม่ทำให้ช่วยอะไรเลย รวม หนังก่อนแล้วกันหนังมีให้รวมไหมเนี่ยมีสิบอัน เขา ได้เขาฟ้ามา เขาฟ้าอีกอันหนึ่งไหม วงเล็บดวงตาไม่มีโอเคงั้นเอา คัมภีร์วิชาก่อน หกสิบเจ็ดครั้งหกสิบเจ็ดเล่ม ป้าย โอ้โห นี่มันวันอะไรเนี่ย เดี๋ยว เปลี่ยนเป็นเค้กสามเดี๋ยวเค้กสามสามเหมือนวันนั้น เฮ้ย หกสิบเจ็ดเล่มนะ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย มาใส่วิญญาณด้วย โอ้ใจแป้วเลยแม่ง อะไรมันจะเค็มขนาดนั้น เอาแค่นี้ก่อน เอาตัวที่มันเหมือนกันออกมาให้หมดก่อนดีกว่า หนึ่ง สามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ โอเคเอาตัวที่พวกแม่งเหมือนกันรวมไปก่อน มาไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะลุ้นทำไมวะมันก็ได้สีฟ้า สีฟ้ามีหมดแล้ว หนึ่งสองสามสี่ มันมีบึ้มเขียวแล้วกลายเป็นแดงเลยไหม อืม อืมครับผม อืมมังกร จะเสือที่มังกรโต มา ลุ้นกล่องแดงอันนี้กัน ขอให้ได้สัตว์แดงเถอะนะขอร้อง อืม เอาแล้วมีอาวุธใส่แล้ว มีอาวุธใส่แล้วประเด็นคือจะหาของที่ไหนมาตี สอง ครั้งสุดท้ายจริงๆหนึ่งสอง สามขอให้ได้เถอะโอ้มังกรไอเวนมาทำไม นี่คือรอบนี้ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยนอกจากการันตี ดวง ดวงจะอะไรขนาดนั้น ทำอะไรประดับเหรอ ช่างฝีมือโอ้ยไม่ได้อาวุธน่ะได้ประดับด้วย ดวงโคตรแบบ ใช่ไหมเขามังกรเขาทำเป็นประดับใช่ไหม ไม่ใช่ หนักจริงด้วย ได้ประดับ หัวอุ่นเบื่อแล้วรอบหน้าไม่ไปแล้วเขาแปะก๊วยไม่มาแล้วจะไม่มาเหยียบมึงอีกเลย โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้แหละ หัวเริ่มอุ่นแล้ว ไม่ได้อะไรเลยอ่ะโอ้ แล้วเดี๋ยวผมอาทิตย์หน้าน่าจะเสาร์หน้าตีบอสอีกตีบอสเสาร์หน้าก็น่าจะได้มังกรแดงครบสามร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้สัตว์สัตว์ซ้ำไหม ผมว่าไม่น่าซ้ำหรอก เอาจริงนะสัตว์แดง มีตัวเดียวจริงอ่ะเปิดไม่ได้เลยอ่ะ แล้วตัวเดียวก็ไม่ตรงสายเลยนะ คือนี่มันนี่ผมเก็บมังกรแดงแรกเอาแล้วเนี่ย ครับผมเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยววันเสาร์หน้าผมมัน อ่าเปิดการันตีให้ดูแล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับผมฝากกดไลค์กดซับช่องให้ผมด้วยนะครับผมเพิ่งหัดทำ YouTube สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม ไปหลายทีไม่ไปที